สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอามาจาและสาวชื่อเล่นชื่อเจนนี่ค่ะ วันนี้เรามาดูวิวสวยๆกันที่ อุทยานแห่งชาติ
ชื่ออะไรคะ
เอ่อ
ห้วยน้ำดัง
ว่ายน้ำดังค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ อยู่ตรงจุดชมวิวคอยกิ่วลมค่ะ
ดอยกิ่วลมค่ะ
ค่ะ
มันมาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
ค่ะ
จุดชมวิวดอยกิ่วลมครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยละกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรด้านล่างจะเป็นจุดชมวิว มีสิ่งสวยงามเยอะแยะไปหมดเลย เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
มาดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ
มาถึงที่ไหน
จุดจุดชมวิวที่สูงที่สุดและสวยที่สุดค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อ ชื่อว่าสวยน้ำดังค่ะ
ห้วยน้ำดังไม่ใช่
ว่ายน้ำดังค่ะ
อ่ะ เหนื่อย ความกดอากาศมันสูงใช่ไหมไปดูกันดีกว่า
ต่ำ
ต่ำสูงช่างมันเถอะ
ต่ำ
ตอนแรกก็นึกว่าร้อนหนาวหนาวมาก
ไม่เห็นหนาวเลย
สบายเลย
เดี๋ยวไปชมวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะ
เรามองมาสุดแล้วนะคะ ซึ่งพอเรามองกลับไปแล้วมันจะรู้สึกสวยมากค่ะ
สวยจริง สวยจริง นี่
อากาศก็ดี
อากาศก็ดี เสียงจิ้งหรีดก็ดัง
<laughs>
เงียบสงัด เพราะว่าวันนี้เรามาวันวันธรรมดากัน เราไม่ต้องการมาแล้วแบบคนเยอะๆนะครับ
วันนี้เราจะมาอยู่ที่พระตำหนักเงื่องเงินนะคะ
เอื้องเงิน
เงื่องเงิน
เอื้องเงิน สวยไหม
สวยค่ะ
นะครับ
และกว่าจะขึ้นมาตรงนี้ได้
ก็เหนื่อยอยู่นะ ไหนๆเราก็มาแล้วก็ต้องเดินชมกันหน่อยถูกป่ะ
ค่ะ
เป็นลูกพ่อจรต้องอดทน
ส่วนดอกไม้จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
โอเค
เราไปดูกันเลย
Just go ahead, let your hair down. Girl, put your Records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your hair down. Sapphire and faded jeans. I hope you get your dreams. Just go ahead, let your hair down. You're gonna find yourself somewhere,
ที่อุท
somehow.
ยานห้วยน้ำดังนี้ก็มีเรื่องราวแบบนี้นะคะ และและจะเป็นยังไงก็ก็มาติดตามดูกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
Three little
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
sat on my window.
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ค่ะ
แม่น้ำอะไร
แม่น้ำป่า
แม่น้ำปาย เคยมาไหม
ยังไม่เคย
อยากไปดูไหม
อยากค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูพาพี่ๆก็ไปดูกันนะ โอเคเปล่า โอเค อ่ะตามมาเลยป่ะ
มาชมกันต่อเลย
จ้ะ
The more things seem to change, the more they stay the same.
ไปถ่ายกับ ตำรวจไป
Oh, don't you hesitate, girl, put your records on.
ไป โอเค
Tell me your favorite song. You go ahead, let
นี่ถ่ายแล้วนี่ไงเจนนี่ นี่นี่คือ นี่คือ
เรื่องเล่าของ
สะพานประวัติศาสตร์ปาย
สะพานประวัติศาสตร์
เราไปเดินดูกันดีกว่าว่าประวัติศาสตร์ของปายเขาเป็นยังไงกับสะพาน
ใช่ค่ะ
Blue as the sky, sunburned and lonely, sipping tea in the bar by the roadside. Don't you let those other boys fool ya. Gotta love that afro hairdo. Maybe sometimes we feel afraid, but it's alright. The more you stay the same, the more they seem to change.
เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่านะฮะ จะเป็นที่ไหนกิ๋วที่ไหนคะ ไม่รู้ใช่ไหมก็เพราะไม่ยอมดูแผนที่มาก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณพ่อพาไปแล้วกันนะ โอเค
อ๋อ
อ๋ออะไร
ที่มันเป็นแช่น้ำร้อน
แช่น้ำร้อน ใช่ใช่อ่ะเขาเรียกว่าโป่งน้ำร้อนเป็นยัง
บ่อน้ำร้อน
เออ เป็นยังไงไปดูกันดีกว่าไปไป
Was more than I could take. Pity for pity's sake.
ตอนนี้เราอยู่ที่โป่ โป่ง
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนที่
อืม
ที่เป็นส่วนหนึ่งของของอุทยานห้วยน้ำดังค่ะ
ใช่แล้ว ที่นี่จะมีอะไรบ้างฮะ
ไปไปดูกันก่อนเลยค่ะ
โอเคไปไปดูกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ที่ไหน
โป่งน้ำพุร้อน
โป่งน้ำพุร้อน ชื่อว่าอะไรลูก
ต้องก็โป่งโป่งน้ำร้อนท่าปายแหล่งน้ำของชุมชนค่ะ
อืม สังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีอะไรบ้าง
มีหินเยอะเลย
มันมีน้ำที่ผุดออกมาจากพื้นดินเห็นไหม แต่ว่าน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นน้ำที่ร้อนมากเลย
ร้อนจนหนูไม่กล้าเล่นแล้ว
เล่นไม่ได้อยู่แล้วลูก มันเป็นน้ำที่มีความร้อนสูง มีกรดกำมะถันสูง ที่เขาเอาไข่ต้มมาต้มกันน่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ไข่สุกได้
แล้วมาดูนี่นะคะ
ดู
มีป้ายคำว่า
มีป้ายว่าอะไรคะ
ห้ามต้มไข่
ห้ามต้มไข่ เพราะเขาจะมีไข่ให้ต้มนะคะ เออ ห้ามต้มไข่ อ่า ประมาณนั้น เป็นยังไงบ้างโป่งน้ำร้อนท่าปาย
มันร้อนมากเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวน้องเจนนี่จะพาไปไหนต่อ
ยังไม่รู้ค่ะ
โอเค อย่างนั้น
งั้นเรามาติดตามกันต่อเลยนะคะ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่กองแลนนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปที่จุดชมวิวค่ะ
มีอะไรที่กองแลน
แล้วก็มีจุดชมวิวสวยๆ แต่เรายังไม่รู้ว่ามีอะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
โอเค ไป ไป ตรงนี้เดินกันสองคนครับ เพราะว่าคุณแม่เขาเมื่อยละ ทิ้งขยะก่อน
แล้วก็ไม่สบายด้วย
ใช่ ก็ก็มีของขาย เดินจากด้านล่างใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่เอ่ย ร้อยห้าสิบเมตร เด็กๆเดินได้ไหม
เดินได้ค่ะ
เดินได้นะคะ โอเค ไป สบายสบาย เฮ้อเหนื่อยเหมือนกันนะ
ไม่ไหวตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปอีก
เดินมาก่อน คือมันไกลมาก ไกลมากๆเหนื่อยเปล่า
มันไม่ใช่เลย
เหนื่อยเปล่า
เดินสิคะ
อย่าไปเหนื่อย อย่าไปกลัว สวยๆเลยนี่
โอ้โห
อ่า
สวยๆ
อ่า
แล้วก็อันตรายด้วย
อันตรายแน่นอน ลองดูก่อนนะว่า มันอันตรายขนาดไหน เราคงจะต้องช่วยช่วยกันเดินดีๆ ให้ดูก่อนว่าน้องเจนนี่ วิวข้างล่างสวยมากเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่า เราก็รู้สึกจะสว่างนะคะ
ต้องเดินดีๆ เอามือมานี่ โหโหโห ก็น่ากลัวอยู่นะฮะพี่น้อง เอาลูกเล็กเด็กแดงมาก็คงจะต้อง ระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตกไปนี่ก็คือ
ไม่ต้องนิดนึงแล้วค่ะ
ตกไปคือไม่ต้องสืบเลยนะครับ เป็นปุ๋ยเลยนะครับ
คือเราจะทำยังไงต่อดีคะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น่ากลัวอีกจุดหนึ่ง
โอ้
เพราะว่ามันเดินขึ้นได้ทีละนิดทีละหน่อย
เราจะลงยังไงด้วย
ก็ยากอยู่เหมือนกัน ลงยาก
ขึ้นยาก
เขาเดินกันไปถึงนู่นน่ะ ถึงนู่นน่ะนะนู่นนู่นเลยไหม
ยังไงก็ไปด้วย
อีกนาน
สู้ๆทางสู้
ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า อยู่แค่ อยู่แค่แถวนี้ดีกว่า แล้วก็ดูวิวไปเรื่อยๆดีกว่า
หนูอยาก หนูอยากลอง
ว่าไงลูก
อยากลอง
อยากลองแล้วหนูจะลงได้เหรอลูก
แต่ว่ามัน ก็ดูสิ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะ เปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่าไหม เปลี่ยนดีกว่าไหม
เปลี่ยนอะไรคะ
เปลี่ยนเป็นแค่ดูแค่นี้ก็พอละ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ไหวจริงๆ มัน มันสวยนะ แต่ว่ามันไกลมากเลย มันอันตรายด้วย โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเดินไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ไม่ต้อง
เอามือมานี่ เดินนำหน้าไปก่อนไป เดินกลับละ ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะนะครับ ชวนชวนพี่ๆเข้ามาได้ไหม มาไหม
ก็อยากให้อยากให้มากันนะคะ แต่ขอให้ระมัดระวังกันหน่อยด้วย
โอเค
เพราะอาจจะอันตราย
โอเค นี่ ดูพี่ๆเขาเซลฟี่กันอยู่เห็นไหม
ถ้าใครที่มี ถ้าใครที่เอาเด็กมาด้วยก็ขอให้ระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
ดูไปก่อนนะคะ
อ่ะ เพราะว่า ทางมันน่ากลัวมากเลย มันจะลื่นด้วยใช่ไหม เราก็ต้องค่อยๆเดินหน่อยเนาะ ค่อยๆเดินนิดนึง สไลด์เลยนะเนี่ย อู้ ไม่ไหวมั้ง
หนิมไหว
น้องเจนนี่ คุณพ่อว่าไปเถอะ ไป
ลองก่อนสิ
มันลื่นมากลูก เดี๋ยวมันจะไหลลงนู้นไป ไป อันตรายอย่าเลย รองเท้าเราลื่นกัน
รองเท้ากลับมาลื่นรองเท้าหนูลื่น
ใช่
รองเท้าหนู เราหนูหนูกับคุณพ่ออยากขึ้นไปดูข้างบ แต่ว่าเราขึ้นไม่ได้นะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเสียอยู่ค่ะ ถ้าหากว่าขึ้นไปชั้นชั้นสามของตรงนี้อาจจะหล่นลงมาได้
อ๋อโอเคไปงั้นเรากลับกันเถอะไปที่อื่นกันต่อนะคะ
ค่ะ แล้วก็ชมรายการของเรา ติดตามชมรายการของเราต่อนะคะ
โอเคค่ะไป
ตกลงมาเจนนี่ เจนนี่ไรเดอร์หรือว่าจอห์นไรเดอร์
เจนนี่ไรเดอร์
ก็คือถ้ามีหนิงก็คือเจนนี่ไรเดอร์ ถ้ามีคนพ่อแปลว่าจอห์นไรเดอร์
โอเค
You're gonna find yourself somewhere,
ค่ะ
somehow. Was more than I could take. Pity for pity's sake.
โอ้สวย เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ปายครับ พอดีจะแวะมากินข้าว เดี๋ยวเก็บบรรยากาศกินข้าวให้ เราเดินเข้ามาดู โอ้แม่เจ้าทำไมมันสวยอย่างนี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่นอนนี่ครับ ไม่มีตังค์ คืนหนึ่งรู้สึกจะ สามพันห้าร้อย มั้งนะครับ ก็เอามาให้ดูก่อนเผื่อว่าใครจะชอบชอบ จะได้เดินทางมากินข้าวแล้วก็แวะเข้ามาเหมือนกันนะครับผม จริงๆยังมีบรรยากาศสวยๆอีก เดี๋ยวแวะๆเข้ามาหน่อยกัน ไปจิ๋วเร็วมานี่เข้ามา ไม่ดีละ เพราะว่า มีบริเวณส่วนบุคคลเฉพาะผู้เข้าพักเท่านั้น ฉะนั้นด้านซ้ายมือก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ก็แวบๆเข้าไปดูหน่อยละกัน ประมาณนั้น ไปกลับไปกินข้าวกันดีกว่าไป
เออ
ตอนนี้ก็มานั่งกินนะครับ อาหารที่ร้านนี้มันอ่านว่าซิลพอตซิลซิลเฮาส์ซิลอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าตามตามแอปวงในมา เขารีวิวกันว่าที่นี่เป็นอาหาร
อร่อยมาก
ห้าดาว ใช่ อร่อยมาก เป็นร้านอาหารที่เป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน อยู่ใน รีสอร์ทที่ชื่อว่าริเวล่านะครับ รีสอร์ทที่เมื่อกี้นี้ได้เห็นกันนั่นแหละนะครับ อาหารวันนี้สั่งมาเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ก็คือจะมีพิซซ่านะฮะ นี่พิซซ่าแบบเตาถ่านเลย
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก มี เอ่อข้าวซี่มีซี่โครงซี่โครงหมูอบ มีเนื้อหมูสันนอกหมูนะครับ นี่นี่สันนอกหมูนะครับ สั่งแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าเอาตามที่เขารีวิวว่ามันอร่อย แล้วก็นี่เป็นเหมือนกับทาโกยากิผมว่าคงไม่ใช่หรอก มันชื่ออะไรก็จำไม่ได้ละ แต่เอาเป็นว่ามันคืออาหารที่อร่อยละกัน เดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนละกันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ
Just go ahead, let your hair down.
You're gonna find yourself somewhere, somehow. Blue as the sky, sunburned and lonely, sipping tea in the bar by the roadside. Don't you let those other boys fool
ตอนนี้เราอยู่ที่ รีสอร์ท
ชื่อว่าอะไร
ปลายปลาย
ปลายอะไร ปลายเวียงฟ้า
ปลายเวียงฟ้ากันค่ะ แล้วก็จะมานอนที่นี่มีสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวยๆเยอะเลยค่ะ
ใช่ ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่หลังเขาเลย ก็จะเห็นได้ว่า พื้นที่ทั้งหมดนะครับ เป็นโซนของทุ่งหญ้า ทุ่งนา ซึ่งแห้งแล้งนิดนึง มีวัว มีควาย มีต้นไม้ลำธาร โอ้เยอะสวยบรรยากาศเจ๋งมาก ที่นี่อาจจะเรียกว่าราคาอาจจะสูงกว่าที่ที่อื่นนิดนึง เพราะว่าที่อื่นเนี่ยราคาอยู่ประมาณหกร้อย ห้าหกร้อย เจ็ดร้อย แต่ว่าที่นี่ประมาณพันกว่า แต่ว่าได้ในเรื่องของความเงียบ แล้วก็ได้ทำเลที่ถือว่า ธรรมชาตินะครับ แถมที่สำคัญคือมี สระว่ายน้ำให้น้องเจนนี่เขาว่ายน้ำเล่นด้วยอยู่นู่นใช่ไหมคะ เห็นไหมสระว่ายน้ำไหม นู่นนะฮะมีฝรั่งนอนอาบแดดอยู่ เดี๋ยวว่าจะมาที่นี่นะครับ เช่ามอเตอร์ไซค์ของที่นี่ แล้วขี่ไปชมวิวกันต่อ ดีไหมลูก
ค่ะ
โอเค งั้นตามมาเลยครับ
You're gonna find yourself somewhere,
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Coffee in Love เรามากินกาแฟกันนะคะ กาแฟอร่อยอร่อยแล้วก็ขนมกันนะคะ แล้วก็ มีวิวสวยๆมาให้ดูกันมาให้ชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เราไปเราไปดู อาหารที่ เราไปดูอาหาร ในร้าน Coffee in Love กันเลยค่ะ
The concrete. Maybe sometimes we
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาที่ร้านอีกแล้ว
มาทำไมอ่ะ
มากินขนมอร่อยอร่อยของที่นี่ไงคะ
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวกินเค้กแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวกันต่อ โอเคไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกินกันก่อนแล้วกันนะฮะพี่น้องฮะ
Sapphire and faded jeans. I hope you get your dreams. Just go ahead, let your hair down. You're gonna find yourself somewhere, somehow. Blue as the sky.
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ถนนคนเดินกันค่ะ
ที่ไหนนะคะ
ถนนคนเดินค่ะ
ที่ไหนของของถนนคนเดิน อำเภออะไร
อำเภอปาย
อ่าอำเภอปาย อ๋อ จะมีของขายเยอะแยะเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ชอบไหมคะ
อ่า
เดินไปเรื่อย
ลองถ่ายติด ติดแล้วดี ที่ไม่เสียอะไร
ๆอะไรนะคะ
ดีที่ไม่เสียอะไรอะค่ะก็
ค่ะ ป่ะ เจนนี่อยากดูอะไรเป็นพิเศษไหม
<laughs> เสียเรียน
Than I could take. Pity for pity's sake. Some nights kept me awake. I thought that I was stronger. When you gonna realize that you don't even have to try any longer? Do what you want to. Girl, put your records on. Baby, you go ahead, let your hair down. Sapphire and faded jeans. I hope you get your dreams. Just go ahead, let your hair down. Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your hair down. Sapphire and faded jeans. I hope you get your dreams. Just go ahead, let your hair down. You're gonna find yourself somewhere, somehow.